เสร็จแล้วน้ำพริกกากหมูหนึ่งกระปุกน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ ขายกระปุกละ สามสิบห้าบาท กระเทียมเจียวค่ะ หอมเจียวค่ะ ตักขึ้นมาเกลี่ยเลยนะคะ เดี๋ยวไหม้ ทอดพริกต่อเลยนะคะ พริกเอาไปล้างน้ำก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาทอด ใส่พริกเม็ดเล็กไปหน่อยนะคะ เพิ่มความเผ็ด ตักเม็ดเล็กๆขึ้นก่อน เดี๋ยวไหม้ค่ะ เดี๋ยวขม ทอดทุกอย่างแล้วรอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเอาไปโขลกค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำมะขามเปียกก่อนค่ะ เอามะขามเปียกแช่น้ำเตรียมคั้นนะคะ รอให้เขานิ่มสักหน่อยก่อน เครื่องทุกอย่างโขลกไว้แล้วนะคะ โขลกแค่หยาบๆค่ะ แล้วก็มีกากหมูที่เราทำไว้วันก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะ กะปิ แล้วก็น้ำมะขามเปียกที่คั้นเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำพริกเผากากหมู จุดเตาเลยค่ะ ใส่น้ำมัน น้ำมันหมูนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าในเครื่องทุกอย่างเราทอดไว้แล้วนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ เอากะปิลงไป ทอดในน้ำมันเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ นี่ค่ะ เหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ จะได้กลิ่นหอมๆนะคะ กะปิเริ่มหอมแล้วค่ะ ยีผัดกับน้ำมันไปเลยแล้วกัน เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกเลยค่ะ เอาความเปรี้ยวมาก่อน จะปรุงรสให้อร่อยก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่พวกพริกหรืออย่างอื่นตามไปค่ะ ยีให้กะปิละลายนะคะ กะปิละลายดีแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยนะคะ เราจะยังไม่ใส่ความเค็มจากน้ำปลาหรือเกลือนะคะ เพราะว่าในกากหมูเราอะมีเกลืออยู่แล้ว แล้วก็กะปิก็มีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ชิมดูก่อน อืม มีเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนำ แล้วก็หวานตามค่ะ เคี่ยวให้น้ำเขางวดนะคะ ใส่ผงชูรสไปหน่อยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเขางวด ใช้ไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเหนียวแบบนี้งวดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่กากหมูลงไปเลยค่ะ ขูดให้หมดเสียดาย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวชิมดูอีกทีหนึ่ง ว่าเค็มหรือยัง หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวชิมดูอีกทีหนึ่ง ว่าเค็มหรือยัง นี่ค่ะ ชิม อืม พอดีแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เปรี้ยวแล้วก็มีหวานตามนะคะ กับเค็ม คลุกข้าวนะคะ อร่อย นี่ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเผากากหมู สูตรเราเอง เดี๋ยวจะเอาไปแพ็คกระปุกขายนะคะ ขายกระปุกละสามสิบห้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ